หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า แต้ม..เปิดหมวก นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกท่าน มาพบกับไก่เก้าฟ้าอีกแล้วครับ อยู่ในแอป หมากรุกขั้นเทพออนไลน์ เกมนี้จับคู่มาเจอกับท่าน แก่นสิงห์ 956 1,713 คะแนน เทพหมากร้อยวิถีนะครับ เป็นหมากสีแดงครับ คู่ต่อสู้เปิดด้วยม้าโยงขวาโคนเทียมเม็ดนะครับจังหวะนี้ก็กินตัดเข้าไปครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยเม็ดซ้ายนะครับ เล่นม้าโยงขวามาหลายเกมครับ เกมนี้ก็เม็ดซ้ายกันบ้างนะครับ เปิดเบี้ยคู่ริมทางด้านปีกซ้ายขึ้นไปจะโจมตีตำแหน่งของม้านะครับ คู่ต่อสู้ไม่ยอมให้โจมตีม้ากินตัดเข้ามาเอาในกินนอกเข้ามาเม็ดกินขึ้นไป คู่ต่อสู้เก็บขุนเรียบร้อยก็ แทงเบี้ยงองูขึ้นไปครับมอนยันหลักนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาในตำแหน่งนี้ มีอะไรไหมยังไม่มีนะครับ ขุนเราผูกอยู่ ถ้างั้นก็เดินเบี้ยชอช้างขึ้นไปครับ ลักษณะของเบี้ยเขี้ยวงูนะครับ ป้องกันตาม้าของคู่ต่อสู้นะครับ ที่จะขยายขึ้นมานะครับ ถ้าเบี้ย ขึ้นมาก็กินกันเลยครับ แบบนี้ก็ต้องถอยกันก่อนครับ ถอยหลังมาตั้งหลักก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาแบบนี้อีก จะระเบิดเบี้ยขึ้นมาเหรอระเบิดก็กินกันครับแทงริมเข้าไปครับ เสาะริมนะครับ ผู้เล่นท่านนี้เรตติ้งไม่ธรรมดาครับ 1,700 กว่าๆนะครับ ส่วนไก่เก้าฟ้าครับเกมนี้ก็ คะแนนสูสีกันนะครับ 1,700 กว่าๆเหมือนกันครับนะครับ 1,727 คะแนนครับคู่ต่อสู้ส่งตุ๊กตามานะครับ ว่าเราเดินช้านะประมาณนี้นะครับ ยกม้าขึ้นปะคู่ต่อสู้ขยายม้าปีนกำแพง ขึ้นโคนไม่ได้นะครับ ขึ้นโคนเม็ดหายก็เอาม้าปักรุกเข้าไป สะบัดม้ารุกเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้กินครับ กินถ้าอย่างนี้ก็ได้เบี้ยสูงนะครับ2ตัวครับ เบี้ยสูงตัวสำคัญก็เป็นเบี้ยสูง มรณะครับเอาม้ามาต่อก็กินกันครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ปูเบี้ยคู่ครับ เกมนี้ก็ไม่มีภาคอากาศนะครับ ไม่มีม้ากันแล้วนะครับ ก็เล่นเป็นแบบ สุกๆดิบๆไปนะครับ ก็ เรือซ้อนแบบนี้ เก็บขุนครับ ให้เรือได้เชื่อมถึงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะตึงนิดนึงนะครับเพราะว่า ม้าก็ไม่มีคู่ต่อสู้ก็เรตติ้งสูงนะครับ รายการของไก่เก้าฟ้าก็เล่นไปบ่นไปครับไหลคนขึ้นไปเอาเบี้ยมาแบบนี้ก็กินตัดเข้าไป เอาเบี้ยกินไหม ถ้าเบี้ยกินได้แท่นเลยนะฮะแต่คู่ต่อสู้ใช้คนกินก็หนีก่อนครับนะครับมาคุมไว้นะครับไม่ต้องการให้ดันเบี้ยขึ้นมานะครับคู่ต่อสู้มาแบบนี้ก็เอาขยับขุนก่อนครับอยู่ตากดอดหนมหวานนะครับ เอาเรือตามมาทั้งนั้นเรานำเรือทางด้านปีกขวาที่ไม่ได้ใช้งานนะครับมาจับกินโคนนะครับ จะมีแต้มกินเบี้ยฟรีนะครับ กอไก่6นะครับเรือด้านหลังของสีแดงขาดนะครับคู่ต่อสู้รู้ทันนะครับ นำเรือมาซ้อนเพื่อป้องกันนะครับ อย่างนี้เอาไงดี ระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับนะครับระเบิดเบี้ยทางด้านปีกขวานะครับเบี้ยคอเบี้ยชอชิงขึ้นไปนะครับชอชิง3ไปชอชิง4นะครับ คู่ต่อสู้จะกินกับเราไหมถ้ากินใช้โคนกินครับคู่ต่อสู้เห็นว่านะครับตัวหมากนะครับ โคนตัวนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับเลยถอยโคนกลับมาเพื่อจะหมุนขึ้นมาสู่กลางกระดานแนวรบจังหวะนี้เราก็ไหลขึ้นไปเลย ได้จังหวะที่เดินครับปักใส่เม็ดเข้าไป เม็ดของคู่ต่อสู้ก็มีปัญหานะครับ ไม่กิน ไม่กินก็หงายครับนะครับทำให้โคนของสีแดง ขึ้นมาลำบากนะครับต้องขยายเม็ดก่อนครับ ขยายเม็ดขึ้นมาก็ เอาขุนขึ้นไปผูกเบี้ยก่อนไหม หรือว่ากินเลย เกมนี้ก็ยังตึงๆกันอยู่นะครับก็ ดันคนขึ้นไปครับนะทิ้งเบี้ยไปเลยคู่ต่อสู้ไม่กินครับถ้ากินจะนำขุนไปจับกินนะครับ แต่ไหลคนขึ้นมาผูกเม็ดแบบนี้นะครับของสีแดงเราก็เอาขุนไปผูกเบี้ยแล้วกัน ผู้เล่นเดินขุนครับ เหมือนจะรอให้เราบุกนะครับ ถ้างั้นก็เอาเรือมาจับ คู่ต่อสู้ก็เอาเรือมาเสริม กินเข้าไปครับ แลกเรือกับเราไหมเอาเบี้ยตัวนี้กินก็โอเคครับนำขุนขึ้นไป ยืนแท่นครับมณโฑนั่งแท่นนะครับ ตำแหน่งขุนของสีแดงเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทำยังไงจะนำเรือ ลงไปใช้งาน ในดินแดนของคู่ต่อสู้ได้นะครับจังหวะนี้ก็ไหลโคนขึ้นไปแล้วกัน ถอดเม็ดไหมถอดเม็ดแล้วไหลโคนขึ้นไปกิน2-1แต้มนี้ นำเรือมาประกบคู่เหมือนเดิมครับเรือด้านหลังครับระวังคนข้างหลังไว้ให้ดีนะครับ คู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยก็กินเบี้ยนะครับถอยโคนกินเบี้ยนะครับ แต้มกวางเหลียวหลังนะครับ เหลียวหลังมากินเบี้ยนะครับถ้าโคนกินมาก็จะขาดนะครับเรือก็จะขาด แบบนี้กินแล้วก็ ไปต่อไหม ไม่กินนะครับ ไม่น่าจะกินหรือว่ากินไปเลยนะฮะตัดเรือลำไปตัดเรือไปก่อน โอเค จะได้ไม่ต้องระแวดระวังอะไรกันมากนะครับเอาเรือมาในตำแหน่งนี้ป้องกันเบี้ยของสี ขาวหงายนะครับ แต่จริงๆแล้วต้องการกันนะครับกันคู่ต่อสู้มาจับเม็ดจะนำโคนขึ้นไปนะครับ จะไหลขึ้นไปเอาแบบนี้ก็เอาเบี้ยขึ้นไปคล้องก่อน คล้องเราได้อะไรคล้องเข้าไปก่อนเผื่อโดนรุกนะครับโดนรุกเราจะได้ไม่เสียเบี้ยนะครับ จริงๆแล้วต้องรีบไหลโคนนะ ก็เป็นเกมไว10 นาทีครับก็ มีผิดมีพลาดกันบ้างนะครับก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือกลับมาแล้วกัน คู่ต่อสู้มาคนมาไปมาคู่ต่อสู้ไวกว่าครับจังหวะนี้เอาเรือออกคลองครับ นะครับต้องการที่จะไปก่อกวน นะครับในดินแดนของหมากสีแดงนะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนครับดันเบี้ยจะมาหงายก็เอาเรือออกเลยครับ หงายไปแล้วนะครับหงายไปแล้วก็ลุกปักเข้าไป1ดอกนะครับ ลุกไปอีก1ดอกนะครับแล้วก็ จับกินเบี้ยฟรีก็ได้ครับลุกกินเบี้ยฟรีก็ได้แต่ไม่เอาครับเอาหงายดีกว่าครับ แบบนี้ถ้าเอาเบี้ยไปจับกินฟรีเขาเอาเม็ดไปผูกไม่เอาครับ เขาเม็ดผูกได้ครับก็เอาเบี้ยกินกันเลยนะครับแล้วหงายไปใหม่เอาขุนกินเข้าไปก่อน นะครับ เอาเม็ดไปกัน ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าจะทำอย่างไรก็ขยับขุนมาอยู่ตากดไม่ค่อยดีนะครับ ขยับมาก่อนนะครับ เม็ดจะมายืนแท่นไหม เอาพยายามคู่ต่อสู้พยายามละลายนะครับละลายตัวนะครับ ให้เหลือน้อยที่สุดจังหวะนี้ก็เอาเบี้ยหงายลุกปักเข้าไปนะครับเราจะถอยเบี้ยหงายมากินโคนครับคู่ต่อสู้กินเม็ดก็กินไปนะครับ ก็ถอยเบี้ยกลับมาต่อยโคนเป็น1ดอกนะครับ ทำให้โคนของสีแดงมีปัญหานะครับ เอาไหลมาเลยนะครับ ไม่กินดีกว่านะครับถอยเม็ดกลับมา เราไม่ต้องการให้เรือของคู่ต่อสู้ได้ออกมาใช้งานครับถ้ากินไปเรือเขามาใช้งานมาจับกินโคนเราได้นะครับ ก็ถอยเม็ดมาเรียบๆนะครับให้คู่ต่อสู้ตัวติดกันเองก่อนนะครับ ถ้าจะเล่นก็ต้องขยายเรือออกมาจริงๆจับกินโคนถอยโคน โคนดัน โคนเราจะ หมดทางไปหรือเปล่าจังหวะนี้ก็ขยับเรือมา ขยับเรือมาตอนนี้ทำอะไรเดี๋ยวถอยโคนก่อนครับ บุกมาก็ถอยขุนไปช่วยนะครับ แม่ทัพต้องมาลุยเองออกงานเองแล้วแบบนี้ก็ ดันเบี้ยขึ้นไปไหมดันเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ ไล่เม็ดไปตัวป้องกันขุนนะครับ เอาเรือกินควบเข้าไป ติดติดติดก็ถอยครับ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็เหลืออยู่2 นาทีกว่าๆนะครับจะบีบได้หรือเปล่าเนี่ย แบบนี้ก็โดนรุก1 ดอกก็ต้องถอยไปครับจับกินโคนทิ้งไหม เอาขุนขึ้นไปทิ้งโคนอุ้ยไม่ทันนะครับ รักษาไว้ก่อนครับรักษาไว้ก่อนครับ นะครับคู่ต่อสู้สามารถดิดหนีไปทางสายได้นะครับไม่จนครับเอาเม็ดขึ้นไปกัน คู่ต่อสู้เดินเบี้ยหงายมาจะกินก็ดันเบี้ยขึ้นไป เป็นต่อเบี้ย2 ตัว เอาขุนขึ้นไปครับ จริงๆเมื่อกี้ต้องขึ้นขุนก่อน ก็คิดไม่ทันแล้วครับคิดไม่ออกนะครับเพราะว่า เหลือนาทีกว่าๆแล้วนะครับ แล้วเกมยังตึงๆก็รุกปักเข้าไปก่อน1 ดอกตก8ไปก่อนนะครับตก8ไปก่อนแล้วก็ คนกับเม็ดเอาเม็ดแรกไปเลยดีกว่า นะครับตัดปัญหาครับ เดินลำบากเหลือเกินครับโคนมาแบบนี้ก็ไหลโคนขึ้นไปครับ จริงๆเมื่อกี้ขึ้นไปติดได้ไหม คู่ต่อสู้มาแบบนี้ก็ไหลโคนขึ้นไปครับ ขุนจะหนีขุนจะหนีดันโคนขึ้นไปอีกนะครับ อ้าวแบบนี้ เอาเรือรุกขุนขึ้นเปิดหมวกนะครับไปครับ กลุ่มกันทดน้ำครับเรือรุกเป็น1 ดอกแล้วก็ซ้ำอีก1 ทีเปิดหมวกจนสวยงามนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าและพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะครับเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันเยอะๆเพื่อเปิดค่าการมองเห็นสวัสดีครับ